อัปเดตข่าวสารข้อมูลล่าสุดค่ะ มติครม.สั่งจ่ายเงินสดเยียวยาเราชนะนะคะ ซึ่งขณะนี้กำลังนำเสนอครม.ว่าในส่วนของงบประมาณการเยียวยา อ่า ประชาชนคนไทยที่มีผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ในปัจจุบัน และในส่วนของมาตรการเยียวยาเราชนะที่ได้จ่ายไปแล้วหนึ่งงวดในงวดแรก อ่า เป็นจำนวน สาม ครั้ง คือ สามพันห้าร้อย บาท หนึ่ง ครั้ง สามพันห้าร้อย บาท ครั้งที่สอง และ สองพัน บาท สอง ครั้ง รวมเป็นเงิน เก้าพัน บาท ซึ่งสามารถใช้ได้ตามร้านค้าสวัสดิการของรัฐหรือร้านค้าทั่วไปนะคะ และในส่วนของมาตรการคนละครึ่งที่ออกมาควบคู่กับมาตรการเยียวยาเราชนะ เป็นวิธีการเยียวยาในส่วนของรัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งจะแตกต่างจากเงินเยียวยาเราชนะนะคะ อย่างไรก็ตาม สำหรับเงินเยียวยา สาม ล้านบาท อ่า อยู่ในกระบวนการพิจารณาว่าจะประเมินผลให้อยู่ที่ อ่า สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน หรือจะให้มากกว่านั้น ซึ่งจะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ และจะมีการพิจารณาในส่วนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ในส่วนของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม มาตรการคนละครึ่งจะเข้าเป็นรอบที่สองนะคะ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และในส่วนของ อ่า การอนุมัติ ที่นำเสนอครม.เพื่อเสนอเยียวยาเงินเราชนะให้กับประชาชนอีกครั้งนั้น จะสรุปผลได้ในช่วงวันที่ อ่า สิบหก หรือ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ยังไงขออนุญาตฝากติดตามข่าวสารข้อมูล เราจะนำข่าวสารออฟ อ่า ข้อมูลมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝาก Subscribe ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะนำข้อมูลข่าวสารดีมาฝากทุกท่านอีกค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ